สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือนประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 นะครับวันนี้เราไปกันที่ศึกฟุตบอลบราซิลเซเรียเอครับ คู่ระหว่างเซาเปาโลพบ โกยา เตะเวลาตี 5ของคืนนี้นะครับสถิติพบกัน 5 นัดหลังสุดทั้ง 2 ทีมโกยาชนะ 1 ครั้งเสมอ 0 ครั้งนะครับ ส่วนเซาเปาโลชนะ 4 ครั้งเลยนะครับไม่มีเสมอและไม่มีแพ้นะครับ ผลงานในบ้านล่าสุดโกยาชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิงได้ 7 ประตูและเสีย 10 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเซาเปาโล ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 9 ประตูและเสีย 9 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด ส่วนทางด้านทีมเจ้าบ้าน ต้องบอกว่าเซาเปาโลเองพวกเขา ก็พอจะยังดู ดีกว่าและดูคาดหวังได้มากกว่า เกมนี้เซาเปาโลน่าจะบุก มาลุ้นเก็บ 3 แต้มไปได้อย่างสบายๆฟันธงต่อเซาเปาโลนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้ ก่อนจากการวันนี้ผมก็ขอฝากเว็บดีๆค่าน้ำสวยๆเว็บยูฟ่าไลท์ 24HR มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือนรับได้ทุกวันที่ 15 และวันสุดท้ายของเดือนนะครับและยังมีโปรโมชั่นแนะนำเพื่อน 3 คนรับแก้ยติแนะนำเพื่อน 5 คนรับเสื้อไปเลยครับ 1 ตัว และยังมีโปร อีกมากมายนะครับอยู่ในกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล ถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งและกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ